อ่านให้ฟังบายชีวันนี้นำบทความจากเว็บไซต์ Good Life Update เรื่องตำนานความเป็นมาของการบวชนาคช่วงนี้ใกล้เข้าพรรษาแล้วย่อมมีกุลบุตรเข้ามาบวชในพุทธศาสนาเพื่อศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนตำนานความเป็นมาของการบวชนาคเคยสงสัยไม่ว่าทำไมชายไทยก่อนบวชต้องเป็นนาคย่างเรียกว่าบวชนาคด้วย ลองมาสืบหาต้นเหตุของประเพณีการบวชนาคในปัจจุบันกันเถอะครั้งสมัยพุทธกาลมีนาคตนหนึ่งเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเมื่อฟังธรรมมากเข้าก็เกิดความรังเกียจในชาติกำเนิดของตนเองนาคคิดหาวิธีที่จะทำให้เกิดเป็นมนุษย์นาคระลึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นว่าทรงเป็นผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบ การบวชเป็นพระภิกษุในสำนักของพระพุทธเจ้าคงจะเป็นหนทางที่ช่วยได้เมื่อคิดได้ดังนั้นจึงจำแรงร่างเป็นมนุษย์แล้วเข้าไปขอพระเถระบวชเป็นพระภิกษุเมื่อพระภิกษุทั้งหลายยินยอมให้นาคจำแรงบวชนาคในร่างของพระภิกษุก็ปฏิบัติศาสนกิจต่างๆเหมือนพระภิกษุทั่วไปแล้วเลือกจำวัดยังกุติสุดท้ายของพระวิหารร่วมกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ตอนหลับนาคก็ไม่ยอมหลับเพราะกลัวว่าตนจะคืนร่างเดิมพอพระภิกษุเพื่อนร่วมกุฏิออกไปเดินจงกรมนาก็วางใจหลับนอนไปร่างจึงกลายเป็นนาคดังเดิมต่อมาพระภิกษุรูปนั้นกลับมายังกุฏิเห็นหนาคนอนขดอยู่ในกุฏิก็ตื่นกลัวจึงร้องเสียงดังจนพระภิกษุรูปอื่นสงสัยพากันเข้ามาดู เมื่อภิกษุทั้งหลายมาถึงกุฏิที่นาคนอนขดอยู่ก็ถามขึ้นว่าท่านร้องเสียงดังด้วยเรื่องอะไรพระภิกษุผู้พบนาคนอนอยู่ในกุฏิตอบว่าท่านทั้งหลายกุฏิของเรามีนาคนอนอยู่เมื่อนาคได้ยินเสียงคนข้างนอกก็ตื่นขึ้นแล้วกลายเป็นพระภิกษุตามเดิมพระภิกษุทราบแล้วว่าพระภิกษุรูปนี้เป็นนาคจำแรงมาจึงถามว่าท่านเป็นใครนาคตอบว่า เราเป็นนาคพระภิกษุทั้งหลายถามต่อว่าแล้วท่านทำเช่นนี้เพราะเหตุใดนาคจึงเล่าสาเหตุที่ต้องจําแรงร่างเป็นคนมาบวชให้เหล่าพระภิกษุฟังพระภิกษุทั้งหลายนำเรื่องทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงประกาศให้ประชุมสงฆ์จากนั้นพระองค์ตรัสกับนาคว่าเธอเป็นนาคไม่สามารถเจริญในพระธรรมวินัยของเราได้หากเธอปรารถนาเป็นมนุษย์ ขอให้เธอรักษาศีล8ในวันที่ 14, 15และ8ผลบุญแห่งศีลจะส่งผลให้เธอพ้นจากชาติกำเนิดที่เป็นนาคและจะได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาติถัดไปนาคฟังคำตรัสของพระพุทธเจ้าว่านาคไม่สามารถเจริญในพระธรรมวินัยของพระองค์ได้ก็บังเกิดความเสียใจส่งเสียงร้องไห้แล้วจากไปสาเหตุหนึ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้นาคบวช เพราะนาคเป็นสัตว์เดรัจฉานจากเหตุการณ์นาคจำแรงเป็นมนุษย์มาบวชกลายเป็นคำถามในคำขอบรรพชาที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันดังคำที่ว่ามนุษย์โสสิแปลว่าเธอเป็นมนุษย์หรือไม่คำถามนี้เป็นการเตือนใจให้กับคณะสงฆ์ยึดมั่นในพระวินัยของพระพุทธเจ้ายัางเป็นการสะท้อนถึงความใส่ใจของคณะสงฆ์ ในการตรวจสอบที่มาที่ไปของผู้บวชอีกด้วยนาปรารถนาเกิดเป็นมนุษย์มีมานานแล้วอดีตพระชาติหนึ่งของพระราหุลเคยเกิดเป็นนาบมีนามว่าปัจวินทะนาคราชก็มีความรู้สึกรังเกียจในชาติกําเนิดของตนเองที่มีรูปลักษณ์ที่น่ารังเกียจจนกระทั่งนิม,มนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกมายัางน้ากับพิภพ ในตอนนั้นเองนาคได้เห็นสามนเณรน้อยหน้าเลื่อมใสสามนเณรน้อยรูปนี้คือพระโอรสของพระพุทธเจ้านาคจึงอธิษฐานขอให้ในภายภาคหน้าได้เกิดเป็นพระโอรสของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระองค์ใดในอนาคตต่อมาในสมัยพระสมณะโคดมพระพุทธเจ้าจึงได้กำเนิดเป็นเจ้าชายราหุลพระโอรสแห่งเจ้าชายสิทธ,ธัตถะกับเจ้าหญิงยโสธรา ผู้ริทัศชาดกนิทานที่เล่าถึงอดีตพระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่ทรงเกิดเป็นนาคก,ก็มีความปรารถนาอยากเกิดเป็นเทวดาท้าวศักกะเทวราชทรงชี้แนะให้พระภูริทั์รักษาศีลจะได้เกิดเป็นเทวดาในภายภาคหน้าก,การที่พระพุทธเจ้าทรงชี้แนะให้นาคศึกแล้วเปลี่ยนมาถือศีลแทนเพราะศีลมีอานิสง์ให้เกิดในสุขติภูมิคือโลกมนุษย์และสวรรค์ ติดตามรับฟังบทความดีมีสาระจากเว็บไซต์ Good Life Update จากอ่านให้ฟังบายชีได้อีกในครั้งต่อไปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ